สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bivoyage นะคะ เดี๋ยวรอบเนี้ยเฟิร์นจะพามาอยู่กับเฟิร์นทั้งหมด 7 วันเลยนะ มาดูกันว่า 7 วันนี้เฟิร์นจะทำอะไรบ้างนะคะ แอบบอกก่อนเลยว่า 7 วันนี้เฟิร์นจะแต่งตัวสนุกมากๆแน่ๆ เพราะเฟิร์นมีตัวช่วยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนตัวช่วยของเฟิร์นนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์จากไฟน์ไลน์ค่ะ มีทั้งซัก ปรับ แล้วก็รีดนะคะ มั่นใจได้เลยนะว่า 7 วันเนี้ยเสื้อผ้าของเฟิร์นจะต้องสะอาด หอมสดใส แล้วรีดง่ายด้วย แถมยังเรียบนานไม่คืนตัวด้วยค่ะ เป็นไงคะทุกคนได้รู้จักกับผู้ช่วยเฟิร์นแล้วนะ บอกเลยว่า 7 วันนี้นะคะ มันจะต้องสนุกมากแน่ๆ เสื้อผ้าเฟิร์นจะต้องเป๊ะทุกชุดนะคะ ถ้าไม่เชื่อนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า ทุกคนเครื่องเล่นน่ากลัวมากเฟิร์นแบบขาอ่อนเหงื่อแตกไปหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนถึงจะเหงื่อแตกจะมีคราบเหงื่อแค่ไหนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเฟิร์นซักผ้าด้วยไฟน์ไลน์นะคะ ไม่ว่าจะคราบเหงื่อหรือว่ากลัวจนอาเจียนออกมาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะผ้าสะอาดหอมแน่นอน ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะออกไปคุยงานนะ ซึ่งพอคุยงานเนี่ยเราก็ต้องแต่งตัวให้มันเนียบๆเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึงนะคะ นี่ทุกคนมากินบิงซูกันดีกว่า มันหอมมากแล้วมันแบบมันมีความนุ่มละมุนลิ้นน่ะคือดีมากแต่ว่าเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเสื้อเฟิร์นวันนี้เลย
เฟิร์นใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟน์ไลน์นะคะทำให้เสื้อเฟิร์นวันนี้หอมสดชื่น ไม่มีกลิ่นอับ แถมเสื้อผ้ายังนุ่มขึ้นด้วยนะคะ และสีสันก็สดใสมากค่ะ
ทุกคนคะนี่ใบเฟิร์นเองนะคะ แต่อย่าบอกใครนะว่านี่เป็นใบเฟิร์นเพราะตอนนี้เฟิร์นเป็นสายลับอยู่ค่ะ วันนี้เฟิร์นได้รับภารกิจมาให้ ทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันว่างของเฟิร์นนะเฟิร์นก็เลยมาออกกำลังกายนะคะ คือแบบช่วงนี้กินเยอะมากอะถ้าไม่ออกต้องอ้วนแน่ๆไปค่ะเดี๋ยวไปออกกำลังกายกัน ทุกคนคือแบบชอบที่นี่มากอะงานศิลปะที่นี่มันเยอะดีนะแล้วก็สถานที่เฟิร์นว่ามันมีความแบบเรียบง่ายดูมินิมอลเหมือนอะไรรู้ไหมคะเหมือนชุดเฟิร์นวันนี้เลยเรียบนะคะแล้วก็รีดง่ายมาก
และแน่นอนว่ารีดเนี่ยเฟิร์นก็ต้องใช้ไฟน์ไลน์รีดสิคะทำให้ผ้ารีดลื่นเรียบเร็ว และที่สำคัญนะคะ ผ้าเรียบนานไม่คืนตัวด้วยค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่วัดบัวขวัญแล้วนะคะวัดสวยมากเลย
เป็นยังไงมั่งคะทุกคนกับ 7 วัน 7 ลุค สนุกกับการแต่งตัวได้ทุกวันเหมือนใบเฟิร์น ก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยอย่างไฟน์ไลน์นะคะ มีผลิตภัณฑ์ทั้งซักปรับรีด ทุกชุดทุกแฟชั่น เอาอยู่